สติปัฏฐานสี่ มีสติ มีสัมปชัญญะรอคอยการตาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพึงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีสติเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อย่างนี้แลภิกขุทั้งหลาย เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีสติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้รู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆติ บาตร จีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ การไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ นี้แลเป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีสติมีสัมปชัญญะ ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ สุขเวทนาเกิดขึ้นไซ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า สุขเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่สุขเวทนานี้อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัยคือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น สุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นสุขเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหน ดังนี้ ภิกขุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อม ความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไป ความสลัดคืน อยู่ในกาย และในสุขเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยง อยู่ในกาย และในสุขเวทนาอยู่ดังนี้ เธอย่อมละเสียได้ ซึ่งราคานุสัย ในกายและในสุขเวทนานั้น ภิกขุนั้นถ้าเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่า สุขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ ดังนี้ ถ้าเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่า ทุกขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ ดังนี้ ถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็รู้ชัดว่า อทุกขมสุขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ ดังนี้ ภิกขุนั้นถ้าเสวยสุขเวทนาก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสอันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยทุกขเวทนาก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสอันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยรัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสอันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยลัดแล้ว เสวยเวทนานั้น ภิกขุนั้นเมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ เธอย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้วจักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันได้อาศัยน้ำมันและไส้แล้วก็ลุกโพลงอยู่ได้ เมื่อขาดปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะขาดน้ำมันและไส้นั้นแล้วย่อมดับลงนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นคือภิกขุ เมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบดังนี้ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ก็รู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบดังนี้ ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกาย ดังนี้